ยกเซตให้เลยจ้า สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะ ให้กับคุณแม่อาจารีนะคะ คุณลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดราชบุรีค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ สั่งซื้อเนาะรอบนี้นะคะ คุณแม่จัดหนักให้เลยค่ะ ผ้าทอมือด้วย เป็นผ้าทอมือด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ลูกจ๋าก็นี่เลยค่ะเนาะมีของขวัญของฝาก ของขวัญของฝากมอบไปให้นะคะ คุณลูกค้าขาเนี่ยค่ะสวยๆแบบนี้เลยเนาะเนี่ยเข็มขัดก็จะเป็นเหมือนที่นุ่มสวมใส่แบบนี้เลยนะคะ เข็มขัดโรเดียมแข็ง เข็มขัดโรเดียมแข็งชุบเงินขาวสวยมากๆ สวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าขาเนี่ยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะ คุณแม่บอกว่ารับนะคะ ผ้าตัดเสื้อ ผ้าตัดเสื้อที่สีเดียวกับที่นุ่มใส่เลยนะ เป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ สีเดียวรุ่นเดียวกันเลยนะคะ ผ้าของทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะจำหน่ายนะ ถ้าเป็นผ้าพื้นนะคะสำหรับตัดเสื้อนี่จะมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะ มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ทำธุรกิจมาแปดปีแปด เก้าปีแล้วนะคะ คือเจอผ้ารุ่นนี้แหละ คือพรีเมียมแล้วก็ถูกใจมากๆเนาะ ใส่กี่ครั้งก็สวย ขอบอกเลยว่าใส่กี่ครั้งก็สวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขอเพียงแค่เวลาเราซักเนาะ แล้วเราก็รีดรีดรีดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ยังไงก็สวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญนะ สวยนาน สวยนานทนทานมากๆ สวยงามทนทานมากๆ และที่สำคัญนะคะ ซักเครื่องได้เลย ซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าสีก็ซักรวมกับผ้าสี ผ้าขาวก็ซักแยกเนาะ คุณลูกค้าค่ะ ตามนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ รับนะคะ ชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สามารถตัดเสื้อได้เลยค่ะ ตั้งแต่นะคะไซส์ S นะคะ จนถึงไซส์ สี่ เอ็กซ์ แอล ก็ใส่ได้ค่ะ จนถึงอก ห้าสิบ นะว่าง่ายๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่อกยี่ สามสิบสอง เนาะ ตั้งแต่อก สามสิบสอง นี่จนถึงอกอ่าห้าสิบ ก็ตัดได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าตัดได้เลยนะ คุณลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนี่ค่ะ คุณลูกค้าเห็นไหม เห็นความเงางามสวยไหมรูดตัวนี้นะ นุ่มอยากจะบอกว่านุ่มใส่กี่ครั้งแล้วอะสามสิบบวกแล้ว นุ่มจะใส่เสื้อนี่คือแบบใส่ตลอดเลยนะคะ ใส่ตลอดเลย คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าดูชมได้เลยนะ ดูก่อนชมก่อนได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ใส่จริง ใส่จริง ใช้งานได้จริงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มีความเงางามสวย มีความเป๊ะ มีความเงานะคะ มีความเป๊ะ มีความเงานะคะ เปรียบประดุจดั่งผ้าไหมแท้เลย คุณลูกค้าค่ะ พรีเมียมมากๆ และที่สำคัญนะ ซักเองได้ ไม่ต้องไปจ้างซักให้ยุ่งยากเสียเวลาเราเสียเงินไปมากกว่านี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ คือเราแบบว่า save cost ได้ด้วยเนาะ save cost ได้ด้วย แล้วก็ใส่ได้สวยด้วย คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนาะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวยมาก สีแดงสดคือสวยมากๆเลยค่ะ มันสามารถไป adapt ใส่กับผ้าถุงได้หลากหลายสี ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีแดงสดแบบนี้ก็ได้ เป็นสีแดงเชอรี่ เป็นสีแดงมะเหมี่ยวแบบนี้ก็ใส่สวยเห็นไหมคะคุณลูกค้าค่ะ นุ่มใส่ตัดสีให้ดูเลยเนาะ ขอแค่ว่ามีความนะคะมีความสีที่ใกล้เคียงกันนะคะ การเลือกนะคะ การเลือกผ้าถุง การเลือกเสื้อนะคะ ที่มีสีใกล้เคียงกันคุณลูกค้ารู้ไหมว่ามันทำให้เราดูสูงขึ้น มันทำให้เราดูสูงขึ้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะทำให้เราดูสูงขึ้นจริงๆนะเนี่ยค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะใส่ได้เลย แต่ขอว่าเวลาเราเลือกสีนะคะ เวลาเราเวลาเราเลือกสีเสื้อหรือว่าเลือกสีกระโปรง หรือว่าเลือกสีผ้าถุงเนี่ยคุณลูกค้าต้องเลือกแบบว่าถ้าที่มันมีความสีใกล้เคียงกัน มันจะทำให้เราดูสูงขึ้นนะคะ เวลาเราสวมใส่นะมันจะทำให้เราดูสูงขึ้นนะคะ และและในเรื่องของรองเท้า ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าจะใส่เป็นสีแบบว่าสีครีมก็ได้ มีสักสองคู่ก็โอเคแล้วค่ะรองเท้าเนาะ สามารถใส่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเพราะนุ่มก็จะใส่นะรองเท้าก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ จะเป็น หัวแหลมแบบนี้นะคุณลูกค้าค่ะ มันจะทำให้เราดูสูงดูเพรียวขึ้นนะคุณลูกค้าค่ะ การเลือกรองเท้าด้วยเนาะคุณลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เทคนิคดีๆในการแต่งตัวที่จะใส่อย่างไรให้ดูสูงอ่าใส่อย่างไรให้ดูสูงดูเพรียวนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวนุ่มจะทำคลิปให้นะว่าใส่ผ้าไทยแบบไหนนะคะ ที่ใส่ให้เราใส่แล้วทำให้เราดูสูงดูเพรียวนะ มีเทคนิคดีๆค่ะ มีเทคนิคดีๆนะคะ มอบให้กับคุณลูกค้านะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะ คุณลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะเนาะเดี๋ยวทำคลิปให้เนาะมันมีเทคนิคจริงๆนะนุ่มนุ่มก็เพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> นุ่มก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะนุ่มก็เนาะรวบรวมข้อมูลข่าวสาร รวบรวมข้อมูลข่าวสารนะคะ ดูนะคะ ดูข้อมูลข่าวสารมาเนาะพอสมควรนะคะ ก็เนาะมาเล่าสู่กันฟัง มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าเราจะใส่แบบไหนแต่งตัวแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะคุณลูกค้าค่ะมันก็มีความสุขนะ ใส่แล้วเสริมบุคลิกภาพใส่แบบไหนแล้วดูดีนะคุณลูกค้าค่ะใส่ใส่ออกงานนี่คือเราปัง เราปังเราเลิศมากเวลาเราถ่ายรูปคือสวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ อันนี้นะ ผ้านะคะ ตีนแดงอ่าผ้าทอมือสี่ตะกอลายลูกแก้ว ผ้าทอมือสี่ลูกสี่ตะกอลายดอกแก้วจ้ะ สวยไหมนี่ค่ะ เห็นไหม อ่าลายลูกแก้วเล็กๆบนผืนผ้าอ่ามีลายลูกแก้วเล็กๆบนผืนผ้าคือผ้าสี่ตะกอผ้าทอมือสี่ตะกอของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะ ราคานะคะ ราคาผืนละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะผ้าทอมือสี่ตะกอของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ดูความนุ่ม ดูความพลิ้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะเพียงแค่เทสแค่นี้เลย คุณลูกค้ารู้ไหมนี่คือแบบพรีเมียมมากๆนะคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญนะทิ้งตัว ทิ้งตัวสวยมากๆนะ เป็นมัดหมี่นะมัดหมี่สวยๆเลยนะคะนี่มัดหมี่ลายดอกแก้วมัดหมี่ลายลูกแก้วสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะดูสิ โอ้ยสวยมากเลยคุณแม่จ๋าเนี่ยค่ะ คุณแม่บอกว่ารับผืนนี้เลยสวยมากนะเมื่อวานนุ่มส่งให้ดูเนาะอ่ามีคลิปเนาะ คลิปที่แล้ว อี พี ที่แล้วนะคะ นุ่มทำคลิปให้ดูเนาะคุณลูกค้าค่ะ คุณแม่บอกว่าส่งมาให้หน่อยสวยจังเลยเนาะสวยจริงค่ะคุณแม่ค่ะเพราะว่าเก็บตีนซิ่นด้วย อันนี้นะคะ มีตีนซิ่นด้วยนะคะ ผืนนี้ลายนี้มีตีนซิ่นด้วยนะ มีผืนเดียวมั้งเนี่ยนะคะสวยเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง พันห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะโทรเข้ามาสั่งจองได้นะคะเพราะว่าเราต้องมัดหมี่มัดหมี่นะมัดหมี่แล้วก็ทำเตรียมส่งได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเราก็จะเตรียมผ้าไว้จะเตรียมนะคะเตรียมหมี่ไว้สำหรับมัดหมี่เนาะคุณลูกค้าสั่งถ้าคุณลูกค้าสั่งผืนนี้นะคุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะสั่งผืนนี้คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้คุณแม่เขามัดหมี่ให้นะคะแล้วก็ทอทอพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณพี่คะนี่ค่ะส่งจริงทำจริงนะคุณลูกค้าขาผ้าสวยนะผ้าสวยผ้าดีมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าสามารถนำไปตัดผ้าถุงได้เลยหรือว่านำจะไปนุ่งหน้านางจับจีบข้างนะคะสวยๆเลยนะทำได้เลยจ้าคุณลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะสวยๆแบบนี้เลยพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเลยคุณลูกค้าค่ะเอ๊ะลืมนุ่งลืมไอ้ทำเป็นกลมไหลให้ดู <laughs> เพราะว่าผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ได้ด้วยนะเพราะว่าผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ได้ด้วยนะเพราะว่าผืนใหญ่ผืนใหญ่หน้าเฟิร์มเก้าสิบห้าเซนเนาะคุณลูกค้าค่ะนี่เห็นไหมมันมีขอบแดงถ้ามันเป็นผ้าสิ้นตีนแดงอะนุ่มมันใส่อย่างเงี้ยใส่อย่างเงี้ยสวยนะ ใส่สวยนะคุณลูกค้าขาเนี่ยถ้าไม่อยากไปตัดนะคะเราก็ใส่เป็นผ้าคลุมก็ได้นี่ค่ะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนี่ นี่ค่ะ เห็นไหมสวยจริงนะ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ก็เราก็ปล่อยตรงชายเห็นไหมนี่ค่ะสวยนะ นี่ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะ ชื่นชอบสวมใส่แบบไหนก็ได้แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เรานะคุณลูกค้าค่ะไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปตัดแต่ผ้าถุงมันเป็นผ้าอะไรที่มีความพรีเมียมมันเป็นผ้าทอมือมันเป็นผ้าทอมือที่มีความพรีเมียมมีความมีเอกลักษณ์มีความเป็นไทยมี story มันเกิดจากชิ้นงานของผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะคุณลูกค้าค่ะสามารถใส่ได้แบบสวยอลังการแล้วก็แบบเนาะมีความแบบว่าสวยๆนะ <laughs> ผ้าฝ้ายหมักโคลนเย็นสบายผ้าฝ้ายหมักโคลนเย็นสบายมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าใส่ได้เลยเนาะนี่ค่ะใส่ได้เลยสวยมากคุณลูกค้าจ๋านี่จ้ะนี่เห็นไหม นี่เลยจ้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะนี่จ้านี่จ้าจัดส่งฟรีนะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะคุณลูกค้านี่ค่ะ จัดให้เลยจ้ะสวยๆแบบนี้เลยนะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้าท่านใดนะที่ชื่นชอบสนใจนะชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอสไตล์ร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยแล้วโทรมานะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะคุณลูกค้าคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดเช่นเดียวกันค่ะคุณลูกค้าโทรเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะโทรเข้ามาได้เลยนะคะสั่งซื้อสินค้ารุ่นไหนแบบไหนแจ้งได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะยังไงก็ฝากด้วยฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะสวัสดีค่ะ